เจ๊เอ๋ตัวเองผมกรณ์ซีเอสนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Notebook กันนะครับผมแต่ก่อนอื่น ไปดูวิดีโอ preview กันก่อนเลยครับผมไปดูกันเลยครับ คุณเคยประสบปัญหาแบบที่หรือไม่ที่มี Notebook เครื่องเก่า แล้วแม่งหนักแบบนี้ หนักมากๆ Notebook คนหนักเลยดูสิ ดูทั้ง เทอะทะใหญ่มาก เย่เย่เย่และการเปิดเครื่องแสนจะโคตรนานนานจนคุณหลับได้แบบนี้
2 hours later.
มาเหรอ โอเค ปัญหาทั้งหมดจะหมดไปเมื่อเราใช้ Lenovo IdeaPad Gaming 3 ปี 2021 มาพร้อมกับขนาดหน้าจอ 15.6 นิ้ว คีย์บอร์ดเป็น RGB ปรับแต่งได้ 4 โซนโคตรเฟี้ยว และเสียงดีด้วยนะ แล้วก็มาพร้อมกับ CPU AMD Ryzen 5 5600H แล้วก็การ์ดจอแยก RTX 30 Series นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าสเปคจริงแล้วก็การใช้งานจริงจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม โอเคครับ ตรงหน้าของเราคือพระเอกที่เราได้กล่าวไว้ในต้นคลิปนะครับ ก็คือ IdeaPad Gaming 3 โมเดลปี 2021 นะผม ซึ่งเราจะมารีวิวกันแบบจริงๆจังๆกันสักทีนะผมก็เมื่อต้นคลิปเราปล่อยไว้สักกาวเลยนะผม โอเค อย่างแรกเรามาดูตัว body กันดีกว่าว่า body เป็นยังไงกันบ้างนะผม ตัวเครื่องนะผมฝาพับข้างบนเป็นพลาสติกเงานะผม มีการทำรอย มุมต่างๆนะผม มีรอยเว้านะผม ไม่ใช่ว่ามันตกนะ มันเป็นดีไซน์นะ แล้วก็ตรง ฝั่งขวาริมก็จะมีคำว่า Lenovo เป็นสีเงินโดดเด่น ตัวฝาเครื่องจะเป็นพลาสติกเงานะผม นี่แล้วก็มีรอยทำมุมนิดหน่อยนะผม ตัวเครื่องถามว่ามันหนักไหม ก็ไม่หนักนะ เพราะว่ามันประมาณ 2.25 กิโลถือว่าน้ำหนัก Notebook ทั่วไปนะ แล้วก็ ส่วนใหญ่คนจะกังวลเรื่องรอยขนแมวนะผม ตัวนี้เป็นครับ เป็นครับ แต่ถ้ามือเราแบบ มันแบบมันจริงๆอ่ะป้าย ยังไงก็เป็น แต่ถามว่าเช็ดออกได้ไหม ก็ได้ผม เช็ดออกง่ายด้วย เช็ดออกง่าย เช็ดโชว์เลย เพราะว่าส่วนตัวผมเป็นคนมือมัน แล้วก็รีวิวนี้จะเป็น รีวิวจากคนที่ใช้จริงมาแล้วนะผม ก็เพราะว่าจ่ายเองรีวิวเองไม่มีใครจ้างนะผมโดนแน่คลิปนี้ยังโดนแน่โอเคต่อ ผม แล้วก็ฝาหลังกับลืมฝาหลัง ฝาหลังก็จะมีรูระบายความร้อนนะผม จะมีพัดลม2ตัวนะผม แล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกับ Windows 11 Home ไม่ต้องซื้อนะ นี่ให้มาเลย ไม่รู้ว่าเห็นติ๊กเกอร์หรือเปล่านะโอเค ประมาณนี้นะผม ทีนี้เรามาดูสเปคจริงๆของมันกันดีกว่าว่าตัวนี้ให้อะไรมาบ้างนะผม ในเมื่อเราพูดเรื่อง body ไปแล้ว เปิดมาเราเห็นนี่กันเลยนะผม คีย์บอร์ดนี่เป็นแบบ RGB สามารถ custom สีได้นะผม ก่อนอื่น เรามาดูเรื่องหน้าจอก่อนดีกว่า เพราะว่าเป็นเรื่องที่เราต้องพูดก่อนอย่างแรกนะผม ในหน้าจอเห็นชัดไหม ความกว้างของมันนะผม 15.6 นิ้ว ถือว่าใหญ่กำลังดีนะผม แล้วก็ความละเอียดของจอ 1080p เป็นมาตรฐาน ข้างบนก็มีชัตเตอร์เปิดปิดนะผม เปิดปิดกล้อง กันคนแฮ็ก มันก็จะเปิดปิดกล้องจากตรงนี้ได้นะผม เพื่อความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ panel เป็น IPS จะมองทางด้านซ้ายด้านขวาสีชัดนะผม แล้วก็ค่า sRGB นี่คือสุดสุดตีนมากก็คือ 100%นะครับผม แล้วก็ refresh rate จอนะผม นี่ 165 Hz ในงบไม่เกิน 30,000 บาท โหดมาก แม่งให้ทั้ง panel จอ IPS แล้วก็ refresh rate 165 แล้วก็ค่าสี sRGB 100%อีก คุ้มมาก ๆ นะผม ส่วนตัวนะคุ้มมาก แล้วก็คีย์บอร์ดนะผม เป็นแบบ full size นะผม เพราะว่ามันมีnumpad layout ต่าง ๆ นะผม ถือว่าจัดเรียงพวกปุ่มฟังก์ชันมาได้ดีนะ นี่พวกฟังก์ชันต่างๆ เปิดปิดเสียงลบเสียงเพิ่มแสงนะผม shortcut ต่างๆ นะครับ แล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนสีไฟได้ก็ทำแบบทั่วไปผมก็คือฟังก์ชันกดตรง Space Bar ผม นี่ มันก็จะเป็นโหมดไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะผมปึ๊บ แล้วก็ตัวนี้สามารถเปลี่ยนไฟได้อีกก็คือต้องไปเปลี่ยนในโปรแกรมของทาง Lenovo ที่มากับเครื่องเดี๋ยวผมสอนเปลี่ยนอีกทีหนึ่งนะผม ตัวนี้สเปคที่มันให้มาก็คืออันนึงนะผม นี่เห็นไหมครับ RTX 3050 ครับผม แล้วก็มาพร้อมกับ CPU AMD Ryzen 5 5600H นะครับ แล้วก็ RAM 16 GB สามารถเพิ่มได้อีกหนึ่งช่อง ตัวนี้ก็เป็นบัส3,200หรือว่าแจ่มๆกันเลยทีเดียวนะผม นี่ มาดูหน้าจอกันดีกว่า นี่คือขนาดหน้าจอ ถือว่าสีสดเลยนะ ทีนี้เรามาดูสเปคเครื่องกันดีกว่า เผื่อคนไม่เชื่อ เอ้ยโม้เปล่าวะ โม้เปล่า ในงบไม่เกิน 30,000ได้ RTX เอ้ยขี้ฟัน นี่แท็บ Measure ตรง performance นี่ปึ๊บปึ๊บ เป็นไง CPU นี่ AMD 5600H Memory 16 GB แต่ว่ามันหักให้การ์ดจอ on board ก็เหลือ 13 กิก 14 กิก ตีกลมๆ 14 กิกนะผม ตอนนี้ใส่ไป 1 ช่องก็สามารถอัปเกรดได้อีก 1 ช่องนะครับ แล้วก็บัส 3200 SSD 512 กิกะไบต์แต่เหลือใช้จริงแค่ 407 477 ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งาน แล้วก็ RTX 3050 4 กิกะไบต์นะครับ VRAM 4 กิก ส่วนตัวมองว่าถ้าใครอยากได้ Notebook เล่นเกมจริงๆนะครับ จากใจเลยนะ รีวิวจากใจเลยนะ ไป 3060 อย่ามา 3050 นะผม ถึงแม้มันมี TI ก็ตาม แต่ว่ามันติดตรงที่มันมี VRAM แค่ 4 กิก ใช่ 4 กิก VRAM 4 กิกก็มันก็จะไม่สามารถปรับเกมได้แบบสุดมากสำหรับใครที่อยากได้คอมเขาเรียกว่าอะไร อยากได้ Notebook มาเล่นเกมจริงๆจังๆอ่ะ 3060 แต่ถ้าใครอยากได้ Notebook คุ้มๆ เล่นเกมก็ได้ทำงานก็ดี แล้วก็งบไม่แพง ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ Windows 11 โชว์ไปแล้วเนาะ Windows 11 นะครับผม แล้วก็สำหรับใครที่แบบ เอ้ย เปลี่ยนสียังไงวะ เปลี่ยนสีงุ้นปรับแต่งเครื่องยังไง มาดูตรงนี้ครับ จะมีโปรแกรมของทาง Lenovo อยู่กดไปเฮ้ย นี่ฟึบ มันก็จะบอกทั้งชื่อรุ่นของเรานะผม เป็น Lenovo IdeaPad ถูกแล้ว Lenovo IdeaPad Gaming 3 เนี่ย สับสนแล้ว แล้วก็ตัวโปรแกรมถือว่าดีเลยเพราะว่ามันบอกการทำงานของ CPU GPU แล้วก็ VRAM นะผม บอกว่าทำงานกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว แล้วก็ใช้พื้นที่ไปทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์นี่ ผมใช้ไปทั้งหมด 182 กิกะไบต์นะครับผม นี่ก็ถือว่า ไม่เพียงพอ <laughs> เพราะว่าส่วนตัวเป็นคนชอบโหลดเกมเยอะๆ มาลงเครื่องไว้ ตัวนี้ก็สามารถอัปเกรดเพิ่มได้นะ ก็เป็น M.2 NVMe M2 1 สล็อตนะผม 1 สล็อตเท่านั้นนะ ที่เหลือว่าง แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นตัวปรับโหมดรอบพัดลม นี่ มีโหมดเงียบ โหมดปกติ แล้วก็โหมด Performance นี่คือเสียงพัดลมแบบหึ่มเลย เป็นเรื่องปกตินะครับ แล้วก็จะมาปรับสีคีย์บอร์ดนี่มาตรงนี้มีมากดตรง Custom มี 3 โปรไฟล์นะผม มี 3 โปรไฟล์ ปรับได้สี Layout เลย สมมุติว่าฝั่งซ้ายเป็นสีแดงปึ๊บ แดงนะผม แดง แป๊บนึงนะ แป๊บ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  โอเค สมมุติว่าเราจะฝั่งซ้ายเป็นสีแดงใช่ไหม สีแดง ปุ๊บ เมื่อเราปรับแล้ว เอาแล้ว แล้วเราจะแบ่งไงอะ แบ่งเป็น4โซนยังไง คุณต้องมาเปิดตรงนี้ก่อน สำหรับใครที่แบบเฮ้ยทำไมเราปรับตามแล้วทำไมเราไม่เห็นมันแบ่งเป็น4โซน คุณลืมเปิดตัวนี้ นี่ ตัวนี้ ทีนี้ custom เลยนี่ ฝั่งซ้ายสีแดง ตรงกลางเอาสีอะไร เอาสีเหลืองก็ได้ สีเหลือง ฝั่งนี้เป็นสีบานเย็น ฝั่งขวาสุดเป็นสีฟ้า นี่ประมาณนี้ นี่ แล้วปิดไฟให้ดู เนี่ย ประมาณนี้ นี่ คีย์บอร์ดประมาณนี้ แล้วก็เสียงคลิกนะผม เสียงคลิก ถือว่าไม่ได้ดังมากนะ เสียงกำลังดีฟัง มันก็ยังมีแรงต้านอยู่นะ มันก็ไม่ได้เชิงแบบว่าเป็นแบบปุ่มยางโง่ๆ ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์สำหรับสายเล่นเกมเลยนะ เพราะว่ามันก็มีแรงต้านของมันอยู่นะ ไม่ใช่แบบกดแล้วแบบยู่ไปเลย ไม่ใช่ สายแบบสายเล่นเกมก็น่าจะถูกใจอยู่ แต่สำหรับผมมีข้อติอย่างหนึ่งคือ layout ตำแหน่งมันแบบมันชิดไปหน่อยแล้วผมแบบเป็นคนมือใหญ่เงี้ย มือใหญ่อะวางไป เนี่ย เห็นปะ เนี่ยเต็มแล้วเนี่ย แล้วจะกดแซดเนี้ยยากมากนะผม แนะนำถ้าใครจะเล่นเกมบน Notebook นะผมซื้อคีย์บอร์ดแยกดีกว่า นะผมประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปทดสอบเรื่องเกมกันเลยดีกว่า โอเค ไปดูช่วงเล่นเกมกัน
We'll get along beautifully. Just don't touch my things.
Some were born to run. Others have a higher purpose.
If the gods will it, we win.
This is your champion.
Jumpmaster Actual. Valkyrie has the ball.
I'm the jump master. Time to make some jaws drop.
Marvelous. So many willing test subjects.
Prepare for battle.
There's an enemy near me.
Bogey shield. Wings up.
I'm taking fire.
They're shooting at me. I'm down. I spy an enemy.
Scanning the area. I crushed an Scottish shield. Reloading.
Target here.
I am down but alive. We are inside the ring. Good faith.
Wings out.
First blood.
Reload it. Got one. Enemy down.
Look out! Enemy here.
Shields.
Ultimate's up.
Shield cell here.
Thanks.
Now traveling to Kanezaka.
Justice ain't gonna dispense itself.
Were you done talking? Were you done talking? Were you done talking?
Hello? Hey!
Were you done talking? Were you done?
Back in the saddle again. Pardon me.
Down. I'm out of here.
Hello?
¿Qué onda? Be right back.
Now traveling to Kanezaka.
Justice ain't gonna dispense itself. Now, hold on. This life's never uneventful.
Hold up.
Now entering the temple. Prepare your defenses. Select your hero.
We're all soldiers now.
We need a moment to ensure all our equations are correct.
Attackers incoming in 30 seconds.
I'm getting cooked alive in here.
Look at this team. We're gonna do great.
5, 4, 3, 2, 1. Attackers incoming. Defend objective A.
Anyone need some healing? Hesitation is your weakness. Come here and get stabilized. Damn it! Tactical necessity. Anyone need some healing? My ultimate is ready. Everyone heal up.
Easy.
Not dead yet.
นี่นะครับ ตอนนี้เรามาถึงการ test สุดท้ายแล้วครับ ก็คือภาพและเสียงกันนะครับผม เดี๋ยวเรามา test กันนะครับ วิดีโอ 4K ไปเลย แล้วก็เพิ่มเสียง ว่าเสียงจะชัดแค่ไหนครับผม มาดูกันสัก50แล้วกัน อ่ะ โอเค เป็นไงกันบ้างครับ ทั้งภาพและเสียงประมาณนี้นะผม โอเค ครับเดี๋ยวเรามา สรุป ข้อดีแล้วก็ข้อติเตียนของเจ้านี่กันเลยผมก็คือ Lenovo IdeaPad Gaming 3 นะผมว่าข้อดีเป็นยังไง แล้วก็ข้อติเตียนเป็นยังไงครับผม ข้อดีอย่างแรกที่ผม รู้สึกว่าคุ้มค่ากับเงินนะครับ ก็คือเรื่องสเปคมันยืดหยุ่นมากๆครับ เพราะว่ามันให้ทั้งแรม 16 แล้วก็สามารถอัปเกรดเพิ่มได้อีกหนึ่งช่อง แล้วก็ การ์ดจอแล้วก็ CPU ให้มาในตัวที่คุ้มค่ามาก เพราะว่า CPU ที่ให้มาก็คือ Ryzen 5 5600H แล้วก็การ์ดจอแยก RTX 3050 ซึ่งถามว่าเพียงพอต่อการเล่นเกมยุคนี้ไหมเพียงพอครับ แต่ถ้าจะเล่นแบบ gaming จ๋าปรับสุดทุกอย่างเกมกราฟิกหนักๆ ก็แนะนำว่าไปเล่นตัวอื่นก็คือ 3060 เพราะว่าตัวนี้อย่างที่บอกไปในตอนคลิปรีวิวว่ามันมี VRAM แค่4 GB มันก็ไม่ได้ปรับสุดแต่เนาะมันก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ 50 ซีรีส์มันคือการ์ดจอแบบเริ่มต้น แล้วก็ มันอยู่ใน range ที่แบบราคาไม่ได้แพงมาก เพราะว่าตัวเครื่องนี้ก็ราคา 28,990 เพราะว่าผมซื้อมาจากช็อปบานาน่า ในช่วงโปรโมชั่นนะครับ แต่ถ้าเป็น ราคาเต็มมันคือ 31,990 ถ้าซื้อในราคาเต็มผมว่านะ ไปเล่นตัวอื่นดีกว่า เอาตรงๆ แล้วก็ ข้อดีอย่างที่สองที่คิดได้ มันก็มีเรื่อง ระบบระบายความร้อนดีมาก ขนาดปรับเกมภาพ high แบบปรับสูงแล้วพัดลมมันก็ยังไม่ได้แบบหมุนดังอ่ะ ก็ถือว่าเงียบครับผม แล้วก็เรื่องจอ อย่างที่สามเรื่องจอเรื่องเสียง ถือว่าตอบโจทย์ผมด้วย เพราะว่าผมก็เป็นคนชอบดูหนังด้วยนะครับผม สีสดแล้วก็ลำโพงดัง ดังเลยแหละ แล้วก็มิติของเสียงก็โอเค ไม่ได้แย่มาก ข้อติที่ผมคิดออกนะครับผม ก็คือเรื่องพอร์ต อันนี้พอร์ต USB 3.1 2 พอร์ต ไม่พอ ไม่พอคุณ เมาส์คีย์บอร์ดหมดแล้ว อย่างน้อยมันต้องให้สัก3พอร์ต แต่เขาให้มาแค่2พอร์ตไง คือสำหรับผมนะมันน้อยไปมาก แล้วก็ตำแหน่ง layout ฝั่งซ้าย HDMI มันน่าจะมาอยู่ข้างบน แต่ว่าข้างบนมันเป็นสายเขาเรียกอะไร สายชาร์จแทน ลืม เนี่ย ก็ประมาณนี้ ที่นึกออกก็ประมาณนี้ แล้วก็น่าจะจบการรีวิวประมาณเท่านี้ครับผม แต่ถ้ารีวิวตกหล่นอะไรก็ขออภัยไว้ด้วยนะผม เพราะว่าไม่ได้รีวิวมาตั้งนานแล้ว แล้วก็ถ้าใครใช้ตัวนี้อยู่ คอมเมนต์กันได้ว่า มันก็ดีนะ มันก็ดีนะ สามารถมาแชร์แบบก็แบบมาแชร์ความคิดเห็นกันได้ว่าใช้แล้วรู้สึกยังไงว่าคุ้มไหมกับตังค์ที่จ่ายไปก็ประมาณนี้ครับผม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมไปแล้วบ๊ายบาย
Yo.
Castle Beats.
Skirt and no. CMGAR skirt. Dun, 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 no. One two three let's go. เธอยังน่ารักทุกครั้งที่หันมองสาวสุดสวยคนไหนและผมจองผมก็ไม่ได้รู้เพราะผมยังไม่ได้ลองเห็นเธอเดินมาก็สาวสวยและผมทองเธอยังอยู่ในใจทุกนาทีที่หันมาเธอไม่หันตาไม่ลุ่งทำยังไงดีอะมองตาฉันและสมตาสมไปอยากให้เธอรู้ว่าเนี่ยผมนั้นอยากสบไหลโย